ฮัลโหลค่ะ
รอดเอ้ย หมอเขาบอกแล้วนะว่าบุญรอดจะได้ผ่าวันที่สิบเก้านี้นะลูก นะวันเสาร์นี้เราไปตรวจเลือดกันเดี๋ยวยายมารับไปตรวจเลือด
ได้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 
นะ เงินเองได้เท่าไหร่ในยอด อ่ะ
นี่ยกดู
นายกซิเยอะไหม โอ้โห
เยอะอยู่นะ
น่าจะได้สักประมาณยี่สิบล้านอะนะ
เยอะอยู่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะมาแกะกันวันที่เราผ่าวันที่เท่าไหร่นะสิบเก้าเนาะ
สิบเก้า
เดี๋ยวเรามาแกะวันที่สิบแปด เยอะ รอด เองได้ผ่าแน่ลูกนะ เองไม่ต้องกลัว รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะดูตาแฉะไปหมด เนี่ย ใครจะมาปล่อยให้เองตาเป็นอย่างนี้นะรอดเนาะ ยายจะสู้เนาะพ่อแม่เองก็สู้ นะลูกเนาะ ได้ผ่าแน่รอดไม่ต้องกลัวลูก รอดจะได้ผ่าตัดแล้วนะลูกน้องนะ นะรอดนะอืม ไหนเดินเล่นให้ใครๆดูสิไหนๆยายก็มาทำคลิปละ
บอก
มาบอกทุกคนละ
ไปเดินไปลูกไป
แล้วเองยังไงเองได้ผ่า เดินดิ เดินออกมาสิลูกอึ๊บ ออกไหมรอดออกไหม ไม่ออกเหรอ
ฮัลโหลค่ะ ว่า
อะออกไหมรอด
อ๋อเวียก็บอกจะบอกพี่เก๋ว่ายำเสร็จแล้วหนูเดินออก
มาเดินออกมาสิลูก เนี่ย พัดลมรอด
โอเคค่ะ
ไม่ออกอีกต่างหากเปิดกรงก็ไม่ออก
ไม่ออก อ๋อเดี๋ยวก็ออก ออกไหมลูก
มาเร็วลูกมา
ออกมาเลย
เขาให้แม่มารับ
หืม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 เอ้ยยายอุ้ม
ตัวเบ้อเริ่มเลย
วิ หายายไปลูกไป
เดินเดินเดินให้ยายดูเดินให้เขาดูกันว่า
ให้ยายดูดิ นี่
รอดเป็นยังไงเออ
ไปนอนที่เดิมอย่างเงี้ย
ตัวเบ้อเริ่มเลย เดี๋ยวยายจะได้ถามด้วยว่าไหนๆก็วางยาแล้วขอทำหมันไปด้วยเลยนะ แม่เอาเก้าอี้ออกให้ รอด จะได้ผ่าแล้วนะลูกนะ รู้ไหมลูก รอดอดทนนะเดี๋ยวเสาร์นี้ยายมาหาแล้วไปหาหมอกันไปตรวจเลือดนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมๆกัน ว่าจะได้สักกี่บาทนะลูกนะ ยายไปแล้วยายไปแล้ว รอด จะได้ผ่าแล้วนะลูกนะ รู้ไหมลูก รอดอดทนนะเดี๋ยวเสาร์นี้ยายมาหาแล้วไปหาหมอกันไปตรวจเลือดนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมๆกัน ว่าจะได้สักกี่บาทนะลูกนะ ยายไปแล้วยายไปแล้ว